สวัสดีครับ Carcamkorea .com นะวันนี้จะมารีวิวตัวสุดยอดของ Thinkware นะครับ เป็นรุ่นเอ่อ QX แปดร้อย นะฮะจะเป็นตัวท็อปของที่ประเทศเกาหลีนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันของที่ประเทศเกาหลีเลย ซึ่งของ International จะไม่มีโมเดลนี้นะฮะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่มีสเปคที่เยี่ยมที่สุดที่ Thinkware เคยผลิตออกมานะครับ ก็คือเป็นโมเดล QX แปดร้อย นะฮะ ตัวนี้จะใช้ชิปสุดยอดกว่าตัวอื่นคือเป็น ambarella a สิบสอง เอ นะครับ ซึ่งในท้องตลาดทั่วไปจะใช้เป็น ambarella a สิบสอง แต่นี้จะเป็น a สิบสอง เอ A ตัวหลังย่อมาจาก Advanced นะครับ ก็คือความชัดจะจะเป็นชิปที่ดีที่สุดตอนนี้ฮะ แล้วที่สำคัญคือจะเป็นความชัดระดับ QHD นะครับ QHD ย่อมาจากเอ่อ Quad HD ก็คือเป็นความชัดระดับ สอง K หน้าหลังนะครับ หน้า สอง K หลัง สอง K ครับ คือตัวนี้เป็นสุดยอดที่สุดในกล้องติดยนต์ที่โลกเคยผลิตมานะครับ ไม่เคยเห็นตัวไหนที่ผลิตเป็น สอง K ข้างหน้าหลัง จะใช้เป็น Sony Image Sensor นะครับ จะเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ ชิป Sony ตัวใหม่นะครับ ตัว STARVIS นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นดีเรื่องของภาพขณะกลางคืนมากที่สุดนะฮะ เลนส์หน้าหลังรวมแล้ว สามร้อยยี่สิบ องศานะครับ กล้องหน้าจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา แล้วกล้องหลังจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มีระบบที่ความชัดกลางคืนแบบ Ultra Night Vision นะครับ เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของทาง Thinkware เองนะครับ ระบบ Extreme เอ ดี เอ เอส ซึ่งพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับ มีระบบ Time Lapse เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ แบบ IPS คือจอที่ดีตอนนี้ครับ ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ มีระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ระบบ Format Free นะครับ สองจุดศูนย์ แล้วก็มี จี พี เอส ด้วยครับ นี่ครับ เป็นตัว Q เอ่อ QX แปดร้อย นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวมา unbox ดูกันก่อนว่าข้างในมีอะไรกันให้บ้างนะครับ ตัวนี้กล่องสีทองเลยนะครับผม ล่าสุดแน่นอน นี่นะครับ เปิดออกมาก็เจอตัวหรูที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ใหม่สุดของที่เกาหลีคือสเปคไม่มีกักแน่นอนนะฮะ คือที่เกาหลีต้องสเปคสุดยอดที่สุดครับ เนี่ยครับ ดูผิวนี้จะเป็นเหมือนแบบหนังนะครับ ซึ่งดูหรูหรามากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ครับ มีหน้าเลนส์นะครับ ความชัด สอง K นะครับ ชัดที่สุดแล้วนะฮะ แล้วก็เอ่อเป็นทัชสกรีนนะครับ ด้านบนก็จะมีส่วนของเอ่อต่อ ต่อกล้องเชื่อมกับกล้องหลังนะครับ แล้วก็พวก จี พี เอส พวก ไฟ รูไฟนะครับ ดี ซี in นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นส่วนตัวนี้จะเป็นเอ่อ memory ในกล่องนี้นะครับ ที่เขาให้มาจะเป็น สามสิบสองกิกนะครับ นี่นะฮะ สามสิบสองกิก ซึ่งสามารถใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น เขียนว่า Thinkware นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนของเอ่อลำโพงนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน สามจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็น status ไฟ แอล อี ดี บอกสถานะการทำงานนะฮะ เรียบหรูมากครับตัวนี้ ต่อมามาดูส่วนของในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มมาอีกนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดออกมานะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นส่วนของกล้องหลังนะฮะ ซึ่งเท่าที่ผมดูว่ามันจะเล็กเล็กลงกว่าตัวเอ่อโมเดลก่อนหน้านะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องหลังความชัดระดับ สอง เค นะครับ สอง เค ความชัดสูงมากนะฮะ นี่ครับ Made in Korea นะฮะ ก็จะมีส่วนของเอ่อพอร์ต ยู เอส บี เชื่อมกันนะฮะ อันนี้ ส่วนต่อมาอีกนะครับ ก็จะมีพวก สายนะฮะ อันนี้เป็นสายต่อเข้าฟิวส์นะฮะ ซึ่งตัวกล้องจะมีโหมด ขณะจอดนะฮะ จะเป็น เอ่อ Time Lapse ก็คือเอ่อสามารถบันทึกได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต่อเข้าฟิวส์นะฮะ ที่ร้านก็รับต่ออยู่นะครับ ผมไม่มีการตัดต่อสาย ส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นส่วนของสายบันทึกเอ่อหน้าหลังนะครับ แต่หัวจะไม่เหมือนกับพวกรุ่นก่อนหน้านะฮะ อันนี้จะเป็นหัวใหญ่ขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันต้องผมคิดว่ามันน่าจะต้องส่งผ่านข้อมูลได้เยอะมากขึ้นนะครับ เป็น เอ่อ คิว เอช ดี นะฮะ แบบ สอง เค สายก็ต้องรู้สึกว่าหัวต้องเป็นหัวแบบผ่านข้อมูลแบบใหญ่ขึ้นมานะครับ เอ่อ แล้วก็จะมีส่วนของฐานฐานจะเป็น สาม เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ ก็ สาม เอ็ม นี่ดีที่สุดแล้วนะฮะที่เทสมา เพราะว่ามัน มันติดแล้วก็ไม่มีร่วงแล้วก็แน่นหนานะครับ ไม่ไม่สั่นหรือไม่อะไรครับผมแบบนี้จะดีมากเลยครับ ถ้าจะเป็น สาม เอ็ม ที่ให้มาก็คืออีกอย่างหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าตัว ตัวล็อกสายนะครับ คือเขาต้องล็อกเวลาเขาติดตั้งเสร็จเขาก็จะต้องล็อกส่วนของ เอ่อทาง เอ่อสายที่เชื่อมกับกล้องหน้าแล้วกล้องหลังเพื่ออันนี้ฮะเป็นตัวทำไม่ให้สัญญาณมัน loss นะครับ ไม่ให้สัญญาณมัน loss ก็คือความคมชัดระดับสูง มันก็ต้องใช้ตัวพวกนี้กันสัญญาณที่มันอาจจะสูญสูญเสียไประหว่างเส้นทางในการ วิ่งมาของสายไฟนะฮะ ซึ่งนี่เขาให้มาสองอันนะครับ นะครับสองอัน เพื่อติดตั้งก็ต้องติดตัวนี้ด้วยนะครับผม เอ่อมาดูนี่ครับ คิว เอ็กซ์ แปดร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ให้ดูว่าตัวนี้มีฟังก์ชันที่ใหม่ล่าสุดแล้วความคมชัดสูงสุด ขนาดไหนนะครับผม ติดตามในคลิปต่อไปครับ
ของการติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งตัวกล้องไว้ตรงกึ่งกลางรถใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีสายนะครับสองเส้นคือหน้าหลังแล้วก็ จี พี เอส นะครับ แล้วก็สายไฟเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ จี พี เอส นะฮะ เราได้ติดตั้งมันจะตัวนี้มันจะไม่ใช่ internal จี พี เอส ภายในนะครับ มันจะเป็น จี พี เอส แยกนะครับ ซึ่งติดต่อติดกับตรงนี้ด้านบนนะฮะ ซ่อนไว้ตรงนี้ได้นะครับ สายก็จะตัวกล้องตรงนี้ สายก็จะไล่ซ่อนมานะครับ ออกไปด้านขอบไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ไล่มาส่วนของด้านข้างหลังข้างหลังนะจะเป็นส่วนของตัว กล้องหลังนะครับ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ เอาครับมาส่วนต่อมานะครับ มาดูส่วนของการใช้งานกันนะครับ การใช้งานอย่างแรกคือเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถมันเป็นจอทัชสกรีนนะครับ เราสามารถ เอ่อทัชขึ้นมาได้เลย มันก็จะมีภาพขึ้นมาเห็นไหมฮะ เราสามารถกดดูภาพข้างหลังก็ได้ นี่คือภาพข้างหลังนะครับ อันนี้คือภาพข้างหน้านะครับ ก็เป็นทัชสกรีนใช้งานง่ายนะครับ หน้าหลังสลับไปมาได้นะครับ ข้างหลัง ข้างหน้า เลนส์ข้างหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับ ข้างหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ รวมกันเป็น สามร้อยยี่สิบ องศา นะครับผม ด้านฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นส่วนของ เอ่อรูปบ้านคือการเข้าไป setting นะครับ แล้วก็เราสามารถเปิดปิดการ record เสียงได้นะครับ กดตรงนี้
Voice recording enabled.
เอ่อ enable คืออันนี้คือเริ่มอัดเสียงนะครับ จะมีสีฟ้าตรงรูปไมค์ปิดก็กดอีกที หนึ่ง
Voice recording disabled.
นี่คือการปิดนะครับ ส่วนต่อมาจะมีส่วนของการ emergency record เราสามารถกดได้นะครับ เช่นเราต้องการให้บันทึกฉุกเฉินเห็นเหตุการณ์ข้างในให้แยกไฟล์เลยกดตรงนี้
Manual recording will now start.
ครับ มันจะบันทึกประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ เป็น manual record นะครับผม แล้วส่วนต่อมามันก็จะเขียนตรงนี้เลยครับว่าเป็น manual record หลังจาก ยี่สิบ วินาทีมันจะกลับเป็น continuous คือการการบันทึกปกตินะครับ ตรงนี้จะแจ้งส่วนของ voltage ว่าเหลือมี voltage เท่าไหร่ตอนที่เราสตาร์ทรถอยู่นี่คือ สามจุดสี่ โวลต์นะฮะ ส่วนจุดนี้ตัวกล้องยังมี จี พี เอส นะ จะบอกว่าตัวนี้จับ จี พี เอส ได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นโหมดการทำงานของการบันทึกนะครับ นี่เป็น continuous นะครับ จอจะดับเองนะครับ เพื่อลดความร้อนนะครับ เราสามารถทัชขึ้นมาเมื่อติดขึ้นมาใหม่ ส่วนต่อมาเป็นส่วนของวันที่นะครับ แล้วก็เวลา นะครับ เอ่อ ต่อมาเราจะเข้าไปดูในเรื่องของรูปบ้านนะครับ กดที่รูปบ้านนะครับ หลังจากเข้ารูปบ้านเมื่อไหร่ การ record จะหยุดทั้งหมดนะครับ เข้ามาตรงนี้ ส่วนที่ผมจะให้ดูก็คือ file list นะครับ file list คือเป็นส่วนของในการบันทึกภาพในโหมดต่างๆครับ เราคลิกเข้าไปดู continuous อันแรกเลยคือการบันทึกทั่วไปเวลาขับเราขับไปเรื่อยกล้องจะบันทึกมาลงในส่วนตรงนี้นะครับ continuous memory เต็มก็จะวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมลองกดดูนะฮะ นี่นะครับ เราสามารถดูได้ ลองกดดูสักอันนึงก็ได้ฮะ นี่นะครับ เราสามารถหยุดภาพได้ ซูมภาพได้นะครับ ซูมภาพมันก็จะ ขยายได้ใหญ่ขึ้นนะครับ เปิดปิดเสียงได้ playback ได้ทั้งหมดนะครับ สามารถเอ่อย่อขยายตรงนี้ได้นะครับ สามารถกลับเป็นกล้องหลังได้ ตรงนี้กลับเป็นกล้องหลัง นะครับ อันนี้คือไฟล์ส่วนของ continuous นะครับ เราก็สามารถสามารถเลือกได้เลย ค่อนข้างลื่นไหลดีนะครับ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับผม ค่อนข้างแรงแรงอยู่ นี่ครับ นี่คือภาพ โอเค ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Incident Continuous Incident Continuous คืออันเนี้ยครับ คือเวลากล้องเกิดชนหรือเกิดกระเทือนหรือการตกหลุมอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะย้ายย้ายไฟล์เข้ามาตรงส่วนนี้ให้เรา เพื่อ เพื่อไม่ให้มันวนทับ เพื่อไม่ให้กล้องมันวนทับเร็วนะครับ เอ่อ มันจะมันมันจะไม่วนวนทับเร็วหลังจากที่เกิดการสั่นสะเทือนนะครับผม หรือเกิดชน เพราะว่าถ้าเกิดมันมาอยู่ตรงนี้ มันจะหมุนวนทับไปเรื่อย แต่ตรงนี้จะไม่วนจนกว่ามันจะกระแทกหลายๆที มันจะวนนะครับ ก็เข้ามาดูได้ นี่ก็เหมือนกัน นะครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วนของ parking record นะครับ parking record ก็จะมีอยู่สองส่วนคือเป็น time lapse time lapse ก็คือแบบเร็วก็คือบันทึก บันทึกตลอดเวลานะครับ เหมาะสำหรับที่ไปบันทึกไปจอดไว้ที่ห้าง หรือที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็น motion motion จะบันทึกเฉพาะเมื่อมีอะไรผ่านหน้ากล้อง ควรไปจอดที่ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเยอะครับ มันจะเก็บภาพได้ละเอียดกว่า นะครับ ก็เราสามารถดูได้ อันนี้ผมเปิดให้ดูอันหนึ่ง นี่นะครับ เอ่อ ประมาณนี้ฮะ parking ก็ขณะจอดรถดับเครื่องมันจะเข้าโหมดนี้เอง Incident Parking Incident คือเวลาใครมาชนเรานะครับ หรือใครมากระแทกเราในโหมดจอดรถมันจะมาเข้าตรงนี้ ซึ่งจะแตกต่างก็จะเหมือนกับ Continuous แต่มันจะเป็นแบบโหมดโหมดสำหรับโหมดจอดรถ นะครับ ใครมาชนเราก็จะเข้าตรงนี้เลย บางทีปิดประตูแรงก็เข้ามาครับ แต่ ข้อดีของตัวกล้องรุ่นนี้คือ กลับมาสตาร์ทรถตัวกล้องจะแจ้งด้วยว่าเกิด parking incident หรือไม่นะครับ มันจะแจ้งเราเลย นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับของไฟล์ list นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ manual record นะครับ เราสามารถดูได้ที่ผมกด บันทึกเข้าไปนะครับ ในส่วนของ manual record ตามนี้ฮะ ก็คือผมเจอเหตุการณ์ด้านหน้า ผมอยาก record แยกไฟล์ ยี่สิบ วินาทีมันก็จะ record ให้เราเลยนะครับ ผมสามารถซูมได้ อันนี้ที่สยามนะครับ นี่เราสามารถซูมเพื่อดูทะเบียนได้นะฮะ ตัวกล้องมีโหมดซูมด้วยในตัวเลย โอเค ออกมาครับในส่วนของส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของ Memory Setting นะครับ Memory Setting ก็เข้ามา ตรงนี้เราสามารถตั้ง partition ได้ครับว่า เราสามารถตั้ง partition แบบไหนบ้าง นะครับ เราจะเน้นอะไรนะครับ ก็คือถ้าเกิดเน้นในการ Record Continuous คือขับขี่เข้าไปนานก็ใช้เป็นแบบสีเขียวอันนี้นะครับ มันก็จะไล่ไปแล้วแต่เราชอบ แต่ผมแนะนำแบบนี้จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาอีกเราสามารถ format memory card โดยการกดตรงนี้ได้ครับ ก็สามารถ record สามารถ format memory ได้เลยนะครับล้างล้าง memory ส่วนต่อมาเป็นส่วนของการ setting นะครับ การ setting นะครับ เข้ามาในส่วนของ camera setting ก่อนนะครับ ก็จะมีส่วนของการปรับความสว่างนะครับของ กล้องหน้า brightness front ก็คือความสว่างของกล้องหน้า เราสามารถปรับได้นะครับถ้าใครฟิล์มดำๆก็ ปรับเป็น dark นะครับ อันนี้ฟิล์มประมาณ แปดสิบ ก็เอออันนี้ฟิล์ม หกสิบฮะ ก็ใช้ประมาณ mid แบบกลางๆครับ กล้องหลังก็ปรับได้ สามารถ reverse กล้องหลังสามารถ reverse สับซ้ายสับขวาได้นะครับ ถ้าเกิดตั้งเป็น off เนี่ย เวลากล้องถ่ายไปเห็นทะเบียนรถมันจะ อ่าน มันจะไม่กลับมันไม่กลับด้านนะครับเนี่ยอ่านได้อ่านได้เลย แต่ถ้าเกิด เป็น on เมื่อไหร่ ทะเบียนจะกลับด้านนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ตั้งเป็น off จะดีกว่านะครับ ส่วนต่อมาเป็น Record Setting ครับ Record Setting นี้เอาไว้ตั้งส่วนของ G Sensor ของตัวกล้องนะครับ G Sensor คือแรงสั่นสะเทือนนะครับ เราสามารถตั้งความ sensitive ได้ ให้มันหนาหนึบแล้วแต่เรานะครับ แต่ default พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ตั้งนะครับ ตั้งเป็น default ไว้ จะดีที่สุด ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของ Super Night Vision นะครับ ซึ่งมันจะรีดความสว่าง เวลาที่มืดจะทำให้สว่างกว่าปกติได้นะครับ ซึ่งนี้ผมเปิดทั้งโหมด Continuous แล้วก็โหมด Parking ไว้เลย นะครับ เปิดไว้ทั้งสองโหมดเลย นะครับ ส่วนต่อมาส่วนของ เอ่อ Parking Parking Mode นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปมันมีอยู่สามโหมด มี Motion แล้วก็ Time Lapse นี่ตั้งไว้ Time Lapse นะครับ เพราะผมจอดรถไว้ที่มีการเคลื่อนไหวเยอะก็ Time Lapse มันจะทำให้ record ได้ยาวนานกว่า นะครับ หรือถ้าเกิดใครลูกค้าไม่ใช้รถหลายๆวันนะครับ ผมแนะนำให้ประมาณ สองสาม วันขึ้นไป ผมแนะนำให้ปิดเป็น off ไปเลย เวลาดับเครื่องกล้องก็จะดับไปเลย ซึ่งเราไม่ต้องมานั่งถอดสายไฟนะครับ จะเป็นการ save ส่วนของแบตเตอรี่รถด้วย นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนของ เอ่อ parking setting นะครับ ก็เมื่อกี้มันดูอะไรไปแล้วนะฮะ ก็ต่อไปในส่วนของ parking sensitive นะครับ ก็อย่างที่อย่างที่บอกคือมันเลือกได้นะครับว่าอยากให้มันเก็บไฟล์แยกไฟล์ในเรื่องของ G-Sensor ให้มีความ sensitive แบบไหนนะครับ ก็มันเป็นแบบปานกลางแบบนี้ไม่ไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ Intelligent Detect นะครับ ตรงนี้เป็นโหมดใหม่นะครับ ถ้าที่ผม test มานะครับ เหมือนถ้าเกิดมีอะไรเข้ามากระแทกเบาๆ หรือมีเสียงใกล้ๆกับส่วนของตัวรถเราเนี่ยครับ ถ้าเกิดตัวกล้องจับได้มันจะแจ้งเราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เปิดไว้นะครับ อันนี้หลังจากดับเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวกล้องจะเข้าโหมดจอดรถนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะที่หน้าจอมันจะพูด
Parking recording will now start.
แล้วหลังจากเราสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวมาดูโหมด เอ่อ บันทึก มันจะแจ้งเตือนเรานะฮะ เดี๋ยวมันจะบอกเราด้วย
During parking mode,
นี่ครับ เกิด motion สี่สิบที
motion detection recording.
เกิดการกระเทือนสามที
Over twenty. Event detection recording.
Intelligent Detect ไม่จับได้ครับ
Three. Occurred. G P S connected.
นี่คือโหมดของการแจ้งเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ Off Timer นะครับเขาตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ เป็นค่า default นะครับ นี้ไม่ได้ค่อยได้ยุ่งเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนของ low low voltage off นะครับ ให้ตั้งไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเอาไว้จับส่วนของ voltage เวลา voltage ต่ำมันจะตัดการทำงานเองเนี่ยครับ อันนี้เขาตั้งไว้ค่า default เลยเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ พอดับเครื่องเมื่อไหร่กล้องจะดึงไฟตรงผ่านแบตใช่ไหมครับ แต่พอแบตต่ำถึง สิบสอง โวลต์เมื่อไหร่มันจะตัดการทำงาน อันนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์เป็นเรื่องเรื่องของพวกรถบรรทุกนะครับ ซึ่งค่านี้ก็ตั้งไว้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับผม อันนี้ก็คืออันนี้สำหรับเมืองนอกครับที่มีอากาศหนาวเมืองไทยไม่ไม่ได้หนาวก็ไม่เป็นปัญหาครับ low low voltage protection นี้ไม่ต้องไปตั้งอะไรครับ ต่อมาเป็นส่วนของ Road Safety Setting ครับ Road Safety Setting คืออะไรคือระบบแจ้งเตือนของตัวกล้องนะครับ เช่นเข้าใกล้คันหน้าด้วยความเร็วที่กำหนดแล้วมันมีเสียงเตือนตืดๆอะไรเงี้ยฮะออกนอกเลน กล้องมันก็สามารถเตือนเราได้ แต่บางคนเขารำคาญก็สามารถปิดได้นะครับ แต่โหมดนี้ต้องอิงกับ จี พี เอส นะครับ ซึ่งถ้าเกิดกล้องจับ จี พี เอส ได้มันถึงจะทำงาน และเท่าที่เรา test มามันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ใช้ได้ แต่จะคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันไม่ถึงขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันใช้ได้นะครับ โอเค มาดูอันนี้ Vehicle คันนี้เป็น เอ่อ รถซีดานนะครับ สามารถตั้งเป็นซีดานก็ตั้งเป็นซีดาน ตั้งเป็น เอส ยู วี ตั้งเป็น truck ได้นะครับนี่คันนี้เป็นซีดานคือซีดาน เอ ดี เอส เอ เอส setting นะครับ ก็วิวเข้าไปดูมันก็จะบอกเราว่าเราให้ adjust ตรงสายเส้นสีสีเขียวตรงเนี้ย ให้พอดีกับส่วนของเอ่อกระโปรงหน้ารถ แล้วก็ตรงนี้ก็คือกึ่งกลางรถนะครับ ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม ส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของ Initialize เอ ดี เอส ก็คือการรีเซ็ตค่าของค่า เอ ดี เอส ให้กลับสู่ค่าเริ่มต้นนะครับ ซึ่งถ้าใครไปตั้งอะไร ไว้อยากจะกลับค่าเริ่มต้นก็กดตรงนี้ได้เลย นะครับ อันนี้ผม อันนี้คือ LDWS ก็คือเอ่อ Lane Departure Warning ครับ มันก็เวลาเราออกนอกเลนมันก็จะบอกเราว่ามีการออกนอกเลนเกิดขึ้นนะ ถ้าเกิดมันจับมันจับเส้นของถนนได้ครับมันจะมีร้องตึ๊ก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 เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูด้วยครับ แล้วก็มันจะทำงานก็ต่อเมื่อความเร็วสูงถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราสามารถตั้งได้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ แล้ว ก็ FCWS ก็คือ เวลาคันหน้า เวลาจอดติดสองคันอย่างเงี้ยครับ คันหน้าเลื่อนรถเมื่อไหร่ มันก็จะมีแจ้งเตือนเราว่าคันหน้าเลื่อนแล้วนะ อาจจะมีเสียงบอกเรา เวลาเราเราอาจจะดูมือถืออยู่อะไรเงี้ยครับ มันก็จะบอกเราได้ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะมี อีกอันนึงนะครับ ก็คือ เอ่อ FVDW นะครับ ก็คือเป็นส่วนของ เข้าใกล้คันหน้า ถ้าคือเข้าใกล้คันหน้าที่ความเร็วที่ถึงที่กำหนดแล้วนะครับ แล้วก็ ระยะ ใกล้มันจะร้องเตือนเรานะครับ เพราะเขากลัวเราจะชนกับคันข้างหน้านะครับผม ส่วนมาก็คือส่วนของ Blind Spot Information ตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Rear View in Gear ตรงนี้ก็ไม่ใช้เหมือนกันเพราะว่ามันต้องต่อไฟ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่มีออปชันตรงนั้นนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือหมดส่วนของ เอ ดี เอส นะฮะ หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เอามามาดูส่วนของ System Setting กันครับ อันนี้ โอ บี ดี เราไม่ใช้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องต่อ ส่วนใหญ่จะเป็นรถของที่เกาหลีที่ต่อระบบที่ได้นะครับ นี่เราไม่มี Setting Set System Setting นะครับ ก็จะมีภาษาให้เลือกนะครับ หลายภาษาอยู่เกาหลี จีน อ่าสามภาษาครับ เกาหลี จีน แล้วก็ อังกฤษนะครับ นี่เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ เอ่อ volume ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นี่ครับ จะเป็นเสียง ถ้าใครไม่ต้องการดังก็ปิดไปได้ครับ นี่ตั้งไว้ประมาณหนึ่งพอ นะครับ touch screen อันนี้เป็นส่วนของการตั้งส่วนของเอ่อ adjust touch screen นะครับ ถ้าโอเคแล้วก็ไม่ต้องตั้งอะไร นะครับ ความสว่าง แอล ซี ดี brightness เราสามารถตั้งความสว่างได้นะครับ dark mid ก็คือกลางๆ ตั้งไว้กลางๆ แอล ซี ดี auto off ใน สามสิบ วินาทีนะครับ ก็คือถ้าเกิดใช้ แอล ซี ดี ใช้ดูภาพไปภายใน สามสิบ วิมันก็จะดับไปเอง เราสามารถตั้งได้ที่ สิบ นาที แล้วก็ เปิดตลอดนะครับ แต่ผมแนะนำให้ประมาณ สามสิบ วินาทีหรือ สิบ นาทีก็พอครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งเปิดไว้ตลอดนะฮะ มันจะเพิ่มความร้อนให้กับกล้อง ผมแนะนำให้ถนอมจอไว้ดีกว่า คือ สิบ หรือ สามสิบ นาทีก็ได้นะครับ เอ่อสามสิบวิหรือถึงหรือสิบนาทีนะครับ เอ่อตรงนี้เป็นส่วนของ Security แอล อี ดี ครับ เวลาดับเครื่องกล้องมันจะมี แอล อี ดี ข้างหน้าเพื่อบอกเลยว่ารถคันนี้มีโหมดจอดรถอยู่นะฮะหมายถึงที่เกาหลีแต่เมืองไทยบางคนเขาไม่ชอบสามารถปิดได้ ตรงนี้ก็จะมีสองสองแบบนะครับ แต่อันนี้ถ้าเกิดจะ off ก็กดเลือก off ไปแต่ผมชอบเป็นวงกลม มันจะสวยมากเดี๋ยวผมมีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยนะฮะ Date setting นะครับ ก็คือการตั้งเวลาครับ ตั้งวันที่ตั้งเวลานะครับ ตรงนี้ตั้งได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ time เอ่อเมื่อกี้ตั้ง date ก็คือวันที่ time ก็คือเวลาก็คือส่วนนี้นะครับ นี่ก็หมดแล้วนะฮะในส่วนของการใช้งานตัว คิว เอ็กซ์ แปดร้อย ส่วนสุดท้ายก็คือ about device คือ information ต่างๆ ครับว่าเขาจะบอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า continuous มีทำงานเป็นยังไง incident อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถมาอ่านตรงนี้ได้ถ้าเกิด อธิบายที่ผมฟังไม่เข้าใจก็มาอ่านเพิ่มตรงนี้ได้ นี่ก็จะบอก name เป็นรุ่นอะไร คิว เอ็กซ์ แปดร้อย firmware เวอร์ชันไหน memory อันนี้ใส่มาเท่าไหร่อันนี้ใส่ไป สามสิบสอง กิกนะครับ ก็บอกหมดเลย เราสามารถ reset ค่าได้ตรงนี้กับเป็น factory reset สามารถทำได้ตรงนี้นะครับ i drive X อันนี้ไม่น่าไม่ได้ไทยครับ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนอีกตัวหนึ่งที่ต้องต่อเดินไฟ ซึ่งรถจะเป็นส่วนของที่ประเทศเกาหลีนะครับเมืองไทยไม่ได้ใช้ อันนี้ส่วนของ จี พี เอส information ก็มันจะบอกว่ากล้องจับ จี พี เอส ได้ไหมนะครับ นี่จับได้นะครับ connect อยู่นะครับ สัญญาณ strong คือจับได้ดีนะครับผม นี่ก็บอกหมดเลยนะครับ ค่า connect อันนี้ก็ต้องออกส่วนที่ต่อ โอ บี ดี ฮะเราไม่มีนะครับ ตรงส่วนนี้ โอเค ก็เราจะกลับมาดู Live View ก็คลิกตรงนี้ครับ กล้องก็กลับมาสู่ของโหมด Live View ปกติแล้วเนี่ยฮะ ซึ่งตัวนี้ผมใช้แล้วโอเคครับ ลื่นไหลมากนะครับ แล้วความคมชัดก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็น คิว เอช ดี นะครับ ก็คือเหมือนเอา เอช ดี สี่ อันมาประกอบกันนะครับ เป็นอันเดียว ครับผม โอเค ต่อไปมาดูส่วนของภาพจริงกันครับ